คนเราทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วก็มีอันจะต้องตายเป็นธรรมดา คนบางคนตายจากโลกนี้ไปพร้อมเสียงกลด่าประนามของผู้ที่อยู่ข้างหลัง คนบางคนจากโลกนี้ไปโดยแทบไม่ส่งผลอะไรกับสังคม เราเคยคิดกันบ้างหรือไม่ว่าเราจะตายกันอย่างไร สมเด็จพระปิยมหาราชทรงพระราชนิพนธ์คติธรรมสำหรับการเตรียมตัวตายอย่างมีคุณค่าเอาไว้ให้พิจารณาดังต่อไปนี้ความเอ๋ยความตายสิ้นชื่อหายเพราะไม่มีความดีเหลือ คือตายเน่าตายหนอนเป็นบ่อนเบื่อหน้าเหม็นเบื่อตายเช่นนี้ดีอะไรถ้าตัวตายไว้ลายให้โลกเห็นก็เหมือนเป็นอยู่คู่ล่าอย่าสงสัยตายแต่เปลือกเยื่อในอยู่คู่โลกไปเป็นประโยชน์แก่ใครๆไม่สิ้นเอ่ยคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ Ratyo amogha gacchanti แปลว่าคืนวันไม่ผ่านไปเปล่า